มัมอีกใช่ไหมมัมใช่ไหมมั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 มมาขอมัมเลย โอ้โหเดี๋ยว <laughs> ยังไม่หมด ยังไม่หมด เออ <laughs> โอ้ข้าวตั้งเยอะเนี่ยไม่น่าเชื่อจะหมดแล้วนี่
มันไม่กินนมเลยเมื่อเช้า
อืมหิวหิวจัด กินเยอะอยู่ บทนี้ก็เยอะนะนี่เพิ่มอีกได้ไหมนี่ เพิ่มอีกได้ไหมลูกถ้ามันกินกัน ฮะ อ้าปากอีกใช่ไหมนี่ไหน อ้าปากยัง อ้าปากอ้าปากโอ้ยอ้วนอ้าปากอีก <laughs> โอ้กินดีว่ะ กินดีกินดี